กลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับ กลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับ วันนี้พี่สุทินนะครับ โพสต์สินค้าดีนะครับ ให้พวกเราได้เห็นกันทั้งประเทศนะครับ เป็นเหรียญนะครับ องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะครับเป็นเหรียญองค์การโทรศัพท์ของประเทศไทยเนาะ เป็นเหรียญโบราณที่หายากลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ กลุ่มนี้มีสาระนะครับ เพื่อนๆก็คือทุกคนที่มีของก็สามารถนะครับสามารถโชว์ของได้นะครับ2นะครับคนทุกคนก็สามารถเปิดราคาได้นะครับ แต่แน่นอนเวลาเปิดราคาก็จะมีคนมาต่อรองเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ใครอยากได้เหรียญโทรศัพท์นะครับของพี่สุทินเนาะ พี่สุทินนะครับ นี่มีเหรียญโทรศัพท์โบราณหายากเนาะ วิธีการเข้านะครับง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆไปหาใน Google นะ search คำว่ากลุ่มนะครับ รับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับ ค้นหากลุ่มนะครับ รับเฉพาะนะครับ 60 ล้านคนเนาะ แล้วเพื่อนๆก็จะเข้ามาประกาศขายได้นะครับ เพื่อนๆก็จะเข้ามาประกาศขายได้เลยทุกคนนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์นะครับในการเข้ามาประกาศขายเนาะ วิธีการไม่ยากครับเพื่อนๆครับ กดติดตามกันไว้ครับ กดติดตามปุ๊บนะครับ แล้วเข้าหาใน Google นะ รับเฉพาะ 60 ล้านคน ทุกคนก็มาประกาศขายกันได้เต็มที่นะครับ กลุ่มนี้มีสาระทุกคนสามารถโพสต์ได้นะครับ ขายให้ถูกขายให้เร็วนะครับ แล้วจะมีคนมาต่อรองราคานะครับโอเค เพื่อนๆลองหากันก่อนก็ได้ว่าเจอไหมนะครับ เพื่อนๆลองหากันก่อนก็ได้ว่าเจอไหม กลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคน ทุกคนจะมีสิทธิ์โพสต์ขายสินค้า ขอบพระคุณครับดอกกุหลาบงามๆที่เพื่อนๆส่งกันมาให้นะครับ ขอบพระคุณกุหลาบงามๆเนาะที่เพื่อนๆส่งมาให้กลุ่มนะครับรับเฉพาะ 60 ล้านคนเพื่อนๆแคปจอไว้ก่อนเพื่อนๆแคปจอไว้ก่อนนะครับแคปภาพดันหนึ่งมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้ากลุ่มกันมาเลยนะครับแคปภาพนะครับดันหนึ่งกันเข้ามาเลยนะครับแคปภาพแล้วก็ดันหนึ่งมาใครแคปภาพเสร็จแล้วเนาะกลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับ เพื่อนๆที่อยากเข้ากลุ่มนะครับแคปภาพแล้วก็ดันเลขหนึ่งมานะครับแคปภาพเนาะแคปภาพดันเลขหนึ่งมานะครับเห็นนะกลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับ ทุกคนนะครับสามารถนะครับประกาศขายกันได้เต็มที่เลยทั้ง 60 ล้านคนเลยนะครับ ขายกันให้ถูกขายกันให้ไวเนาะแคปภาพดันหนึ่งกันหรือยังครับเดี๋ยวนับก่อนนะครับทางนี้นะแคปภาพดันหนึ่งให้ทันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับเลื่อนมาเลยครับแคปภาพดันหนึ่งมาเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับแคปภาพดันหนึ่งมานะครับ แล้วก็นี่ครับแคปภาพดันหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพี่สุทินนะเอาสินค้ามาให้เราดูน่าสนใจมากเลยนะครับ ช่างสุทินนะครับ นี่เปิดเหรียญที่หายากที่สุดในประเทศไทยมาแล้วครับ เป็นเหรียญสตังค์นะครับ เป็นเหรียญสตังค์นะครับ องค์การโทรศัพท์เป็นเหรียญหายากเนาะใครอยากได้ให้เข้าไปซื้อของพี่สุทินในกลุ่มได้เลยนะครับใครอยากได้นะครับ ใครอยากได้เหรียญองค์การโทรศัพท์บ้างนะครับ เหรียญรูองค์การโทรศัพท์หายากลำดับต้นๆของประเทศไทยเนาะใครอยากได้ก็เข้าไปในกลุ่มนะครับ เข้าไปในกลุ่มแล้วไปขอซื้อพี่สุทินเอาเลยนะกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเข้ากลุ่มได้เนาะ ขอบพระคุณมากๆครับ วันนี้ก็เท่านี้มาประกาศว่ามีของดีนะครับ เพื่อนๆถ่ายส่งมาทางในกลุ่มแล้ว ใครอยากได้เหรียญองค์การโทรศัพท์รีบเข้ากลุ่มตามมาเลยนะครับ แคปภาพดันหนึ่งแล้วก็เข้า